อาหารเด็กๆค่ะ วันนี้เรามีไข่ลวกโครงไก่บดกับอาหารเม็ดนะคะ ของโดโด้กับของขนุนนี่จะกินเป็น ของสุนัขเด็กอยู่นะคะยังเล็กอยู่ไม่เกิน1 ปี ชบากับกำไล อันนี้2 ขวบแล้วกินเป็นอาหารสุนัขโตค่ะ นะคะโครงไก่บดกับไข่ลวกพี่โดก็หิวค่ะพี่โดก็มารอกินข้าวพี่โดหิวไหมครับพี่โดโดโด พี่โดครับพี่โดหิวเหรอลูก พี่โดหิวแล้วพี่โดจะไปรอที่ไหนถึงจะได้กินลูก พี่โด พี่โดรอกินข้าวเหรอลูก ค่ะนี่กินเก่งค่ะพี่โดกินเก่ง รอกินข้าวเหรอครับเพิ่มพลัง พี่โดไปรอที่ไหนถ้าพี่โดจะกินข้าวพี่โดต้องไปรอในบ้านใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ไปเข้าบ้านเลยไปเลยพี่โดเข้าบ้านเลยไปบ้านพี่โดอยู่ไหนนำหน้าไปเลยนำหน้าแม่ไปลูก พี่โดจะกินข้าวแล้วพี่โดหิวมัมมัมไปแล้วค่ะ เดินบ้านท้ายมันน่าตีจริงๆเลยบ้านพี่โดอยู่ไหนครับห้องไหนครับห้องไหนครับห้องพี่โด เข้าไปก่อนเลยครับเข้าก่อนอาหารเข้าก่อนอาหารเข้าก่อน เอามาแล้วบ้านพี่โด นี่ค่ะอาหารพี่โด เดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารให้ขนมก่อนนะคะ อร่อยยัมมี่ยัมมี่